ดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถจะมารีวิวธนบัตร ที่ได้รับ เข้ามาใหม่ในวันนี้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นธนบัตรชนิดราคาหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทแนวตั้งอุ้ยเลขสวยด้วยเนาะ ใช้ได้เลยนะคะ ห้าห้าตองสาม อ๋อเลขเรียงค่ะท่านผู้ชมเลขเรียงค่ะ สาม สามสามสองสามสามสาม อันนี้สามสามห้า สามสามสี่โอ้ยน่ารักมากเลยเลขเรียงค่ะเลขเรียง สามสามสองสาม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 สี่ สามสามห้าเลขเรียงนะคะ สวยมากเลยสี่สี่ฉบับนี้เลขเรียงค่ะ อย่างนี้นะคะถ้าขายนะควรจะ คนเก็บนะนะคะท่านผู้ชมที่เก็บนะคะควรเก็บเป็นชุดแบบนี้เลยป้านัทไม่อยากแยกออกมาแล้วเสียดายเนาะ สามสามสองสามสามสามสี่สามห้า อ่าอันนี้ เห็นไหมคะเลขสวยห้าห้าสองเก้าสามสามห้า สวยสวยค่ะ ธนบัตรเจ็ดสิบบาทได้เข้ามาใหม่นะคะและ จะมีหกสิบ หกสิบบาทหกสิบบาทนี่จะเป็นหกสิบบาท ครองราชนะคะ อันนี้ก็ได้เข้ามาใหม่มีได้มาหลายใบค่ะหกสิบครองราชได้มา หมวด เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะที่ป้านาถได้มานะคะป้านาถขายอยู่ร้อยห้าสิบบาทค่ะก็เท่าเดิมนะคะป้านาถขายร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะ ส่วนนี่เลยแปดสิบ ธนบัตรแปดสิบราชินี อันนี้ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอันนี้ราชินีราชินีมีมาสี่ เนี่ยค่ะ สวยมากไม่ผ่านการใช้งานค่ะได้มาสี่ฉบับดูเลขก่อนโอ้ยหนึ่งสองด้วย วันพระราชสมภพนะคะพระพันวษาพระพันปีค่ะ เลขหนึ่งสองเลขพระองค์ท่านเลยนะคะ ค่ะ ธนบัตร ที่ระลึก แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ค่ะแปดสิบพรรษาราชินีนะคะได้มาทั้งหมดเออเดี๋ยวดูก่อนเลขเรียงไหมนะคะอ่ะดูด้านนี้ อันนี้เลขหนึ่งสอง หนึ่งสามอุ้ยเลขเรียงค่ะ Lucky Number เลขหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามอุ้ยเสียดายเนาะถ้าขายแยกเนาะ ถ้าถ้าขายแยกอะเสียดายหนึ่งศูนย์โอ้ใช่เลยหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสามสี่ใบเนี่ยค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เนาะถ้าถ้าถ้า ถ้าขายแยกไปอ่ะเสียดายแย่เลยแต่ถ้าเก็บ ได้ทั้งสี่ใบก็จะดีมากเลยค่ะหนึ่งสามเพราะเลขเรียงแบบนี้หายากมากนะคะไม่ค่อยมีแล้วค่ะ หนึ่งสอง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเลขเรียง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสามค่ะ สี่ฉบับเลขเรียงค่ะ ธนบัตรชนิดราคาแปดสิบบาท ค่ะแปดสิบราชินีนะคะ สี่ฉบับเลขเรียงค่ะ ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสามค่ะ แปดสองสองแปดสองสองหกห้าหนึ่งสองแปดสองสองหกห้าหนึ่งหนึ่งแปดหกนะคะสี่ฉบับเลขเรียงโอ้โหเสียดายมากเลยที่จะแยก ค่ะ ยี่สิบบาทราชินีนะคะสี่ฉบับเลขเรียง อันนี้ก็ เนี่ยค่ะคนเขาเก็บไว้ค่ะเขาเก็บดีจริงๆเลยนะคะเขามาขายป้านาถนะคะอันนี้จะเป็นเอ่อ เจ็ดสิบ ครองราชนะคะนี่ก็สี่ฉบับเลขเรียงโอ้โหวันนี้ได้ของมานะสุดยอดเลยอะค่ะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ อันนี้ เลข ไม่แน่ใจว่าจะเรียงไหมสองฉบับสามฉบับไปไหนก็มีฉบับฉบับ แปดศูนย์แปดห้า ศูนย์แปด สามต้องมีศูนย์แปดสี่แน่เลยขั้นศูนย์แปดอันนี้ก็เรียงค่ะเลขเรียงเหมือนกันนะคะวันนี้ป้านาได้ของมาที่แบบนะคะล้ำค่า ชอบค่ะนักสะสม อย่างป้านาถเนี่ยค่ะอันนี้แบงค์สิบหกบาทนะคะ ธนบัตร ธนบัตรแปดสิบพรรษา เราจะเรียกกันว่าแบงค์สิบหกบาทสาเหตุเรียกแบงค์สิบหกบาทเพราะแบงค์ที่ระลึกนะคะจะมีเป็นชนิดราคาหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทค่ะรวมกันแล้วได้สิบหกบาทเราก็เรียกกันง่ายๆว่าแบงค์สิบหกบาทนะคะ แบงค์สิบหกบาท เลขเรียงอีกไหม ไม่แน่ใจอย่าไปดูเลยดูแล้วเดี๋ยวเสียดาย เกิดกิเลสเนาะ ค่ะ ที่ได้มาวันนี้นะคะป้านาก็จะมารีวิวให้ชมนะคะนี่อีกนะคะ ธนบัตร อันนี้ไม่มีปกธนบัตรหกสิบบาทเดี๋ยวป้านาจะใส่กรอบค่ะ ธนบัตรยี่สิบบาท ธนบัตรชนิดราคายี่สิบบาทแบบ แบบเก้าค่ะ ยี่สิบบาทแบบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแบบสิบเอ็ด ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทแบบสิบเอ็ด ธนบัตรรุ่นนี้นะคะจะเป็นเอกลักษณ์ไทยนะคะดูสิภาพครุฑหยุดนาคสวยมากนะคะเนี่ยชอบจัง แบบ แบบสิบเอ็ดนะคะอันนี้จะเป็นแบบเก้าค่ะ สวยค่ะสวยกริบ อันนี้จะเป็นผ่านใช้ค่ะผ่านใช้ ผ่านใช้จะมีรอยรอยพับแต่รู้สึกเขาจะแก้ไขแล้วทับแล้วรอยพับไม่มีแต่จะมีรอยเป็นคราบค่ะนะคะเนี่ยค่ะธนบัตรที่ได้เข้ามาวันนี้มีมีอีกนะคะมีอีกเป็นบางส่วนอันนี้ที่ป้านาถนำเสนอนี่คือบางส่วนเท่านั้นนะคะ ค่ะ เข้ามาใหม่ที่เยอะมากป้านาถไปตลาดไทยขายของไม่แน่ใจว่าไปขายของหรือไปซื้อของนะคะมีคนเอาของมาขายป้านาถเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้นะคะ ป้านาถไม่ต้องไปไหนเลยนั่งอยู่ที่ร้านแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่างเงี้ยนะคะ มาหาป้านาถนะคะ ถ้าเดินหิ้วถุงหนักๆมาถามที่ร้านว่าใช่ป้านาถไหมน่ะแน่นอนเลยคือเอาเหรียญมาขายป้านาถได้ยินดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ วันพฤหัสที่ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะป้านาถอยู่ตรงเสาไฟที่ สิบเอ็ดจุดสอง ถ้าท่านดูคลิปตลาดไทยท่านก็จะเห็นนะคะป้านาถจะแพลนให้ดูว่าป้านาถอยู่ตรงนี้ถ้าเข้ามาก็มองที่เสาไฟใช่ไหมคะมองถ้าเข้ามาตลาดไทยคลองถมค่ะมองที่เสาไฟก็จะเห็นเสาไฟเห็น number ที่เสาไฟนะคะมาหาป้านาถได้นะคะป้านาถยินดีต้อนรับค่ะท่านใดที่จะนำเหรียญหรือธนบัตรมาให้ป้านาถประเมินราคาก็ได้เลยนะคะตอนนี้ป้านาถจะไปเพิ่มวันค่ะจากวันพฤหัสจะเป็นวันอังคารเพิ่มอีกหนึ่งวันนะคะวันอังคารและวันพฤหัสนะคะเจอป้านาถที่ ตลาดไทยโซนคลองถมนะคะทุกวันอังคารและพฤหัสค่ะ จะมาขายจะมาซื้อจะมาพูดคุยปรึกษาเรื่องเหรียญเรื่องธนบัตรเรื่องการสะสมเชิญได้เลยค่ะป้านาถยินดีต้อนรับนะคะตลาดไทยโซนคลองถมนะคะเริ่มบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะเริ่มนะคะบ่ายโมงถึงสามทุ่มมาเจอป้านาถแน่นอนค่ะตลาดไทยโซนคลองถมนะคะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ